อดเด้อนี่จัพ้นเมื่อยไงเพื่อนมาเอาแท็กซี่เพราะมาเอารถแท็กซี่เนาะบาร์ดิพักการบาร์ิกินเขาปื๊ดเมือรีดอกเนาะมาเต้นหันเดนหนีเออใส่ใด่ข้างไหนข้าอน้างไหข้างนูนเออเดี๋ยวข้างข่ขนมขนมให้เรากิน เมื่อไหร่บุไดอีกมนี้ไปซื่อขนาดไปไม่ขนาดไปวันที่ขนาดไปวันที่อยนที่ซาโฮย้ายได้หรอบอ,อเอาย้าเยเอาย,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 ย้าย,ย<ห>เอาไม่ด้เาไม่้าไปใช้ดอก้นหยังขนมบ่อื เเขาไปเขามาเขายังบัด <Netz> บ <Alcohol aría> ่อยบัดบ่อยเนาะลมจิตายบัดมอยบัดมอยกระตุ้เวสลเปล่าเนี่ยคกินม้อะไรกินเป็มันเอาตีอ่ากระเบนง่ายมันองบรสิเป็นนะอืาอะไรเนี่ยเขาไ่เ็นหรอกอ่าอม เรี่มันใยอปกับพวกแหงเนาะเออยเข้อาไปอเขาบเห็นเนาะเขาเอาดมาขับบอกเพเอากล่องเขาเขาใส่รสมุจบาเดี๋ยมันสวเพระแบบขตมแบข้ต้มปวันจีเปกินไปังไผู้สนเนี่ยเขาต้องซื้อกินง่ายดิีปอะกันเขาเี้ยมันตุ๋เขาเนี้ยพ่อะบอกินจบอ เมื่อยพากันมาตุลุ่บ้านกับเมื่อยวัดบ่อยวัดบ่อยอยู่สิไปลงเ่็ดงานต่อถกเกลือกทั่วเอาอยู่วิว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 อยู่มีไฟซอยฝนเหนือเพ่งกันนั่งก็ได้เมื่อยใบมันบัวฟานในประกันสังคมเนาะเออบัวฟานฝนเหนือครับมาวย์มาเรื่องเรื่องไม้มันบัตรงกันประกันสังคมันที่สิบยังวันที่อันใบส่งตัววันที่สิบสอง มือนาดพันที่สิบสี่มันเดบตรงกันมันเดบอะไรเขาให้เอาตรงกันไปยืนตรงกันชินใบชงตัวสิบหกกับตรงใบนด 6, ัดสิบหกเขาเอาแบบนี้แต่ว่านี่ของเขาห้อบบตรงกันเนาะเขาห้งใบชงใบชงตัววันที่สิบสองใบนัดวันที่สิบสี่หาจำนวน มาาอนงยายจังบ้านนี้เมื่อยาขิงซันงอนงอนงอจนแล้วเมื่อแล้วบัขิงเขาเตะซาวหนาก็จนจอยจนจอยวัน